Josh.
Josh!
How does it feel? Do you enjoy all those emotions that my sisters got to feel once one year ago? Only, only guess what? They didn't get to laugh it off. No! Nope! No, no, no! They're gone!
Jessica's fucking dead!
What?
Did you hear me? Jessica is dead. And you are gonna fucking pay, you dick!
What happened with Jess, Mike? I don't remember killing Jess.
Christ.
Oh, God. Oh, my God, Matt!
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Until Dawn part ที่ สิบเก้า กันเลยหลังจากที่ฆาตกรเผยตัวมาแล้วเป็นจอร์จของเรานั่นเอง ไมค์กับคริสโมโหมาก มาอยู่ที่ตอนที่ แปด การเปิดผ้าปิดหน้าอีก สาม ชั่วโมงเช้า โอ้โหเอมิลี่ไม่รอดหรอก โอ้โอ้ไปพ้นนะ ไป อุ๊ย อย่าเสียงดังสิ ไปให้พ้น เอาอันนี้ไป แล้วไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดไปสิ ไปสิ โอ้ยล่วงล่วงอุ้ยโอ้โหพระเจ้าทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ โอ้พระเจ้า โอ้ล่วงปัดโถเอ้ย บ้าจริง โอ้ shit โอ้ shit เฮ้ยอยู่ที่ไหนนี่ เอมิลี่เอ้ยซวยตลอด แล้วอีตาลุงคนนี้จะตายเพราะเธอหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยตายแล้วอะไรอยู่ในกระเป๋าหยิบมาดิ อ๋อเป็น flare เปิดไฟนะ เราต้องทำเอง อุ๊ย โอ้ยเรียบร้อยเฮีย โอ้ my god โอเค ไปต่อกันเลยโอ้ยเฮ้ยลุงคนนี้แกเป็นคนดีนะ พูดถึงแล้วก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรอะให้ไฟเรามาด้วย โอ้ยไปต่อสิงานนี้ โอ้ยใจหายหมดเลยอะคือล่วงได้ตลอดไอ้นู่นไอ้นี่ตลอดเลยอะนะ โอ้โหไอ้นี่เจออะไรอะ Black Cavern นะคะ อุโมงค์สิ่งนี้ที่เกี่ยวกับอุโมงค์ได้พังลงกำลังติดต่อเรา H Trainer นะคะ แผนที่ เจ็ด อี สาม โอ้โห ไปต่อเลยแล้วอะไรอ่ะ อ๋อ เราต้องกระโดดลงไปเหรอ โอ้โห มันต้องอย่างนี้อยู่แล้วนะ คือไม่น่าไว้ใจอยู่ดีนะ ทางนี้เราไม่รู้เลยนะว่าอะไรอยู่ข้างล่าง คือมันผิดปกติอ่ะ มันมีคล้ายตัวประหลาดบางอย่าง คือเดินรอบๆแล้วกันเผื่อจะเจอโทเทมเนาะ คือถ้ามันเจอแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ไงคะว่าใครเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ โหยทำไมต้องเป็นเราด้วยอยู่คนเดียวข้างล่างเนี่ย เรามันอีกไกลแค่ไหนกว่าเราจะถึง อุ้ยเจออะไร เอมิลี่หยิบดิ อุ้ย อ๋อโทเทมหยิบเป็นสีขาวนะ ใครได้ก็โชคดีไปนะ เป็นของใครเอ่ย โอ้โหไม้ โอเคแสดงว่าไม้ไม่เป็นอะไรนะรอด เรียบร้อยไปดิ ไปต่อเลย กลับไม่ได้แล้วโอ้โหทำไมมันไกลอย่างนี้ ใจเย็นนะเอมิลี่ใจเย็น โอ้ยไม่เม็ดไตหรือเปล่าเราไม่เข้าใจนะคะ หวังว่าไม่นะ โอ้โห รีบเลยกลัวมากเลยอะ โอ้ยอุ๊ยอะไรอยู่ข้างเมื่อกี้ เฮ้ยเอมิลี่ นี่เมื่อกี้มีอะไรตามเรามาด้วยอะ เดี๋ยวไปทางนี้ได้ไหม เฮ้ยทำอะไรอ๋อลอดเข้าไป โอเคต้องตาม ทางนี้ไป อุ๊ยโอ้โหเฮ้ยอะไรอะอุ๊ยบ้าเอ้ยเช็ดวิ่งดิวิ่ง go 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 กดกดกดอุ้ยโอ้โหอุ้ยกระโดดกระโดด วิ่งวิ่งโอ้โหต้องอย่างนี้กระโดดอีกรอบโอ้โหไฟมันจะลุกอะไรตอนนี้เร็วเร็วอุ้ยเฮ้ยมันมาข้างหลังเราวิ่งเลยเอมิลี่ go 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 ต้องอย่างนี้โอ้โหต้องให้เลือกอีกเหรอเนี่ยไปทางไหนอะขวาดิโอ้โหไปขวาเลยอุ้ย อุ้ยตกใจหมดเลยอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ยเร็ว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 เอมิลี่วิ่ง โอ้โหเฮ้ยถึงลิฟต์แล้วกดดิกดกดกด กดกดเลยเร็วรีบจับดิโอ้โหปะโถเอ้ยต้องให้มานั่งจับเองโอ้โหเรียบร้อยโอ้พระเจ้าเจอลิฟต์แล้ว โอ้ยลิฟต์จ๋าขึ้นไปเลยอย่าหยุดนะขอร้อง อุ้ยมันน่ากลัวมากเลยตัวอะไรเมื่อกี้อะโอ้พระเจ้าหวังว่าคงไม่กลายร่างนะ ไม่หรอกนะเอมิลี่แค่โดนมันเฉี่ยวไปนิดเดียวเองโอ้ my god โอ้อะไร โอ้ยอุ้ยนั่นไงว่าแล้วหยุดจริงด้วยบ้าจริง คืออุ้ยมันอยู่ข้างหลังเอมิลี่ โอ้ my god Don't move เอมิลี่แล้วมันจะร่วงหรือเปล่าล่ะ Don't move Don't move เฮ้ยหัวใจเต้นแรงมากเลยอ่ะโอ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดแล้ววิ่งดีจะอยู่ทำไมวิ่ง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 อุ้ยให้กดอะไรอ่ะโอ้โหกดไอ้นี่เลยนี่ต้องอย่างนี้อุ้ยนี่ไงอุ้ยมันเห็นเราด้วยโอ้ my god เฮ้ยอะไรกดดิ กดกดโอเคเลื่อนถังกดกดกดอุ้ยเลื่อนไม่ทันโอ้โหกดไม่ทันไปยังไงอะกระโดดลงดิเรียบร้อยไปต่อเลยอุ้ยเจออะไรอะ เครื่องเลื่อนขนหินนะคะโอ้โหขึ้นไปเลย โอ้ยรอดรอดรอดอย่าตามมานะเว้ยอุ้ยไม่ตามนะเฮ้ยรีบเลยมารีเร็วปีนขึ้นมาเร็ว ดีดีโอ้โหให้เลือกอีก stay on ซี่จะไปทำไมทางขวา โอ้ยกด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 เอาอะไรอะเอาเครื่องบดหินตายแล้วกระโดดดิเรียบร้อยไปต่อเลยเอมิลี่โอ้ยวิ่งเอาให้เลือกเหรออุ้ยมันมาแล้วอะข้างหลังอุ้ยมันเห็นเราด้วยโอ้ please ขอร้องกรุณาเถอะปิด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 แล้วปิดเลยเรียบร้อยโอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้ my god เฮ้ยมันกัดเรา เฮ้ยทำไงดีกระโดดเลยอุ้ยมันมาแล้ว เอมิลี่กอดกอดกอดอุ้ยโอ้โห ต้องอย่างนี้อุ้ยรอด โอ้พระเจ้าเฮ้ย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 จะชนชนชนเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย โอ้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  โอ้ my god โอ้ my god เอมิลี่ โอ้ยโอ้ยขอบคุณที่รอด อุ้ยมันกัดเราด้วยเมื่อกี้ โอ้ยกระแทกแรงมากอะ โอ้ยเจ็บน่าดูโอ้พระเจ้าเอาตัดไปที่ใครละงานนี้ โอ้ my god เหนื่อยไปหาใครอยู่กับใครตอนนี้ พูดกับใครโอ้ยเหนื่อยชิบเป่งเลย อุ้ยเสียงอุ้ยเฮ้ยมันตามมา ใครอะแมทหรือเปล่าไม่ใช่วิ่งดีเอมิลี่โอ้โห จะอยู่ทำไม go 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 เฮ้ยข้างหลังมีเฮ้ยวิ่ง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 สุดชีวิตสิวิ่งอะไรมาแล้วจะอยู่ทำไมปะโถเฮ้ยใกล้ถึงแล้วโอ้ my god ถึงแล้ว โอ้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 เฮ้ยเสียงอะไรโอ้แล้วเกิดอะไรขึ้นตอนเนี้ย
Crap. What now?
เฮ้ย เฮ้ยเอมิลี่โอ้ยถึงประตูแล้วเอ้ยเปิดเปิดเปิดปล่อยฉันเข้าไปเร็วๆ เฮ้ยปล่อยให้เธอเข้ามาเร็ว
Let her in quick.
เฮ้ยแต่นางถูกกัดนะเว้ยเปิดปิดประตูแล้วปิดสิปิดมันเป็นไรหรือเปล่าอะ เป็นไรไหมฉันคิดว่าฉันไม่น่าจะรอดคุณพูดถึงอะไรอะ
Emma, are you all right? Bloody murder.
เธอเป็นไงบ้างมันมีอะไรบางอย่างอะแต่แมทอยู่ไหนล่ะมาเร็วนั่งก่อนข้างนอกนั้นมันมีอะไรบางอย่างอะ
Wait.
มันมีปีศาจเหรอเดมอนเหรอหรืออะไร ต้องถามอีกเหรอเนี่ยโอ้โหเอ่อถามว่าไงสบายดีไหมอะสบายดีไหม
Okay.
ฉันสบายดีฉันไม่รู้เป็นไงฉันต้องใจเย็นก่อนคือฉันเหนื่อยอะขอพักก่อนนะ ฉันหนีบางอย่างมาหนีอะไรมาล่ะมันเป็นอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวอะ
M
ใจเย็นสินั่นคือจอสนะจอสเล่นกับเราอะ พวกเธอไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยอะโอ้ต้องเลือกอีกแล้วอะ คือ แอมพูดให้ชัดกว่านี้หน่อยมันเกิดอะไรขึ้นคือกำลังจะบอกอยู่นี่ไงเราปีนไปบนยอดเขานั่นไปหาหอคอยแล้วหอคอยมันก็พังลงแล้วมันก็หล่นไปที่เหมืองอะไรสักอย่างนี่แหละน่ากลัวมากเหมืองขุดหินที่ไหนอ่ะมันเป็นเหมืองขุดหินมีทางเข้าแล้วมันมืดมากมองไม่เห็นอะไรเลย
The tower fell?
มันถล่มแล้วเราแยกกัน หล่นที่ไหนอ่ะฉันไม่เข้าใจที่เธอพูดอ่ะ มันพังได้ไงอ่ะฉันเดินอยู่อุโมงค์มันมืดมากแต่มีบางอย่างที่เราเจอมันเหมือนหัวของเบสอ่ะโอ้ my god
What the
หัวเบสอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้พระเจ้าเธอพูดอะไรอ่ะพูดจริงเหรอก็จริงนะสิฉันเชื่อว่าเขา
Christ.
But the worst part is
พวกเขาหล่นไปในนั้นน่ะบ้าจริงอ่ะ ที่แย่กว่านั้นฉันเชื่อว่าแฮนนายังไม่ตายอ่ะ
What do you mean?
ตอนตกลงไปอ่ะ
I don't know. I feel
เขายังไม่ตายอะไรนะเธอหมายถึงฉันไม่รู้ว่าพวกเธออยู่ข้างล่างนั่นแล้วก็อดอยากแล้วพวกเราตามหาอยู่แต่ข้างบนนี่เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าจริงอ่ะน่าสมเพชจริงๆฟังนะฉันอยู่บนหอคอยนั่นมันมีวิทยุสื่อสารฉันติดต่อกับคนบางคนได้และตอนนี้หอคอยก็พังพอดีอ่ะเฮ้ยเอ็ม
Em.
โอ้ my god ไม่มาพอดี
Yeah,
ไม่
barely.
โอ้เธอโอเคนะ
What about Matt?
เรากำลังถามอยู่นี่ไงล่ะ
There was this monster
มีสัตว์ประหลาดบางอย่างล่าอยู่อ่ะเธอแค่เหนื่อยเท่านั้นอ่ะโอเคเอมิลี่โอ้เออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพูดยังไม่จบเลยใครมา
Josh.
เฮ้ยนั่นใครอะแล้วใครกันล่ะไม่ใช่แจ๊ดหรอก
Jess. Not Jess.
โทษทีพวกแล้วใครกันล่ะ
Who is it?
ผมจะรู้ ได้ไงเราต้องไป
I don't know.
ดูสิ
Just check it out.
คือต้องเป็นพรานป่านั่นแน่ที่ชอบยิงปืนไฟใช่ไหม
Good.
โหยเดินไปเลยที่ประตู อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นใครนะ ถึงแล้วรีบเปิดเลย ใครวะ เอาเราจะต้องมาเกี่ยงกันใครเปิดประตูอีกอะเนี่ยเอาเป็นว่านายสิคริสเพราะไม้มันถือปืน โอเคผมเปิดเองพร้อมนะ อืม
The door. You ready?
พร้อมนะ ปัดโถยเปิดสักที สิบางทีไม่อยู่แล้วก็ได้นะโอเคโอเคไม่ไม่
Do it already, whoever it is. Unless you want me to do the gun. No, no.
ฉันถือเองไม่มีทางอ่ะ ผมถือเอง
That's less good. You do the door.
นายเปิดประตู
I got the gun.
โอ้ใจเย็น โอเคเปิดก็ได้วะคริสเธอนายนั่นแหละเปิดเปิดดิ เอาจะหยิบทำไมล่ะ โอเคเรียบร้อยอุ๊ยโอ้โหพังเลยอุ๊ยชิต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
Hold on there.
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นมิสเตอร์ โอ้ยโอ้ย
Freeze.
โอ้ย
Ah, what? All right, all right.
พอแล้วใจเย็น โอ้โหใจเย็นสิลุง
Grandpa?
โอเคตอนนี้พวกคุณ
Okay, everybody, just calm down.
เงียบๆได้แล้ว ตรงไปทางนู้นเลย
Just move over there.
เร็วๆฟังที่ผมพูด
Go on, move. Let me say what I came to say.
ผมจะบอกพวกคุณทุกคนพวกเรามีอะไรบางอย่างบนเขานี้
I'm here to tell you what you're
พวกคุณไม่น่ากลับมาที่นี่เลย
back on this You should
ไม่รู้ว่าพวกคุณมาทำอะไรกันอีกหลังจากปีที่แล้ว อ่ะ
I don't know why you did after what happened last year.
คุณหมายถึงเบสกับเฮนาเหรอ ใช่
Yeah, how did you know without being involved?
Our responsible.
บางทีเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาต้องรับผิดชอบ
Horses.
ผมไม่ชอบ เลยพวก
I don't take kindly to you kids coming up here to my mountain.
ชอบมาบนเขา นี่ของผม อ่ะ ของคุณเหรอ
Your mountain. Huh.
ผมเชื่อว่าวอชิงตันฟังแล้วคงตกใจ
I'm sure the Washingtons will be very surprised to hear that.
อ่ะ ไม่ <laughs> ภูเขาไม่ใช่ของผมถูก
Well,
แล้วแล้วก็
the mountain don't belong to me,
ไม่ใช่ของวอชิงตันด้วย
but it don't belong to the Washingtons.
แต่ภูเขานี้เป็น ของเวนดิโก้เท่านั้น
This mountain belongs to the Wendigo.
ใครนะ
Who?
เขาพูดถึงอะไรอะอะไรคือเวนดิโก้ฟังเขาก่อนไหม
Wendigo.
เราไม่มีทางเลือกนี่
Choice.
ผมจะพูดกับพวกคุณครั้งสุดท้ายนะ
I'm only gonna tell you this once.
สำหรับผมอะไม่สำคัญ หรอกว่าพวกคุณเชื่อหรือ
It doesn't matter to me if you believe it or not.
ไม่ ผมมีเหตุผลของผม
I got reasons I want to get it off my chest.
อยากให้มันจบ
See?
นั่นไงบอก แล้วรู้สึกสำนึกผิดเขาทำ
I told you.
ผิดเห็น ไหม
Guilty as shit. Guilty as something.
ชิช
Shut up, Mike.
หยุดเลยไหม มันมีบางอย่างที่เป็นตัว
There is a curse
อยู่บนเขานี้
that dwells in these mountains.
มัน เห็นผู้หญิงผู้ชายที่มาเดินเล่น บนเขานี้จากนั้นพวกมันก็
Should any man or woman resort to cannibalism in these
เป็นผีของเวนดิโก้แล้วจับไว้
the spirit of the Wendigo shall be unleashed.
โอ้โหเฮ้ย
Oh, crap.
นั่นไงไม้เห็นบางอย่างนะอุ้ยที่จับเจสไป นั่นไงดูดิ มันไม่ใช่คนแล้วแหละ เนี่ยดูตาดิ อุ้ย พวกคุณต้องหาที่ ปลอดภัยหลบ
Find somewhere safe.
ลองดูที่ห้องใต้ดินไหมอะโอเคไปที่นั่นเลย
Get down there now, all of you, and wait.
ตอนนี้ทุก คนเลย ทำไมล่ะ
What? Why?
อะไรนะนานแค่ไหนอะจนถึง
How long?
พรุ่งนี้เช้าอะ
Till dawn.
พวกผมปล่อยจอร์จไว้คนเดียวอะตอน
Guys,
ที่เขาร้องเสียง
I ran off and left Josh when I heard screaming.
ดังอะ คุณปล่อยไว้ ที่ไหนเหรอ
Where did you leave him?
ในกระท่อม เดี่ยวอะ
In the shed?
Uh,
ผมการัน ตีได้เลยว่าเพื่อนคุณตาย
your friend will already be dead.
แล้วล่ะ ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ผมเพิ่งจะอยู่กับเขาเมื่อกี้นี่เองนะ
No. No, he can't be. We were just with him.
บนภูเขานี้มัน เกิดขึ้นได้เร็ว
A lot can happen quickly on this mountain.
มาก โอ้พระเจ้าจอร์จของเราไม่
I'm gonna go get him.
เราต้องไปรับ เขาสิคุณจะไปข้างนอกได้ยัง
You can't go out there, Chris.
ไงคริส
I'm supposed to be his best friend, and, and, and I let him down.
เขาเป็นเพื่อนกับ ผมนะแล้วผมทำเขาเองแบบนั้น
No,
ไม่เขาทำเราทุก
let you down.
คน
All of us down.
I don't care.
ผมไม่สนใจอ่ะผมต้องช่วยเขา
Then
งั้นผมไปกับ คุณเอง
I'll go with you.
ผมไม่ต้องการคนช่วย
I, I don't need your help.
ไปข้างนอกคนเดียวฆ่าตัวตายชัดๆ
Alone, suicide.
Fine.
พวกคุณที่เหลือลงไปห้อง ใต้ดิน
Head down to the basement.
อยู่ตรงนั้นอย่า ออกมาจนกว่าพวกเราจะกลับมา
Be safe. And don't go outside again until we're back.
คุณดูไม่เหมือน คนที่เข้าใจ
You don't seem to understand the magnitude of the situation.
สถานการณ์ตอนนี้เลยนะ คือผมจะไปช่วยจอร์จจริงไหมล่ะ
Get Josh, aren't I?
ไม่
I'm going to get Josh.
ผมช่วยเองแต่คุณต้องช่วยผม
You're going to help me.
เข้าใจไหม
Do you understand?
เอ่อ
Uh,
คิดว่าอย่างนั้น น่ะ
yeah, I think so.
คุณอยู่ข้างหลังผมแล้วฟังที่ผม
You need to follow me
พูด
and do everything I tell you.
คือเราต้องไปช่วยจอร์จนะคะ คนอื่นต้องหลบซ่อนก่อน ไปกันเลย รีบไปเลยก่อนที่จอร์จจะเป็นอะไร โอ้โห สุดยอดเลย เอาปืนให้ด้วย โอ้โห ต้องใช้ปืนเลยเหรอเนี่ย การทำให้ จบต้องส่งไปที่มันยิงให้
This is the end you walk towards the thing you want to kill.
ตาย ผมยิงปืน กระบอกเป็นหน้าพวก
I know how to use a shotgun, man.
คุณทำไม่ได้ หรอก
No, you don't.
ทำไมคุณถึงรู้ล่ะ
How do you know?
เชื่อสิ ผมรู้
Trust me, I know.
เฮ้ย
Hey.
ต้องกลับ มานะ
Come back safe.
ว้าว ชื่นใจกับคริสด้วยนะจ๊ะ เราต้องรีบแล้ว
Hurry, son.
I, uh...
เดี๋ยวเราเจอกันนะ สุดยอดเลยคริส นายผู้ชายต้องอย่างนี้สิ โอเค คุณเป็นอาจารย์
So, so, so tell me, you're the expert on these things.
สำหรับสิ่งนั้นเลยอะ
Uh, what's, uh...
เราต้องรู้อะไรก่อนแล้ว ใช่ไหม
What, what, what's a guy gotta know?
ระวังให้มากที่สุด
Careful.
แล้วทำตาม ผม
You follow my lead.
เวนดิโกนี่มันพวกอะไรอะพวกปีศาจจับคนเหรอ แล้วโซเราต้องยิงมัน
So, how many times do I have to shoot it with the shotgun before it's dead?
กี่ลูกถึงจะ ตายอะ เย่
Well, you'll be shooting it a long time.
ยิงมันนานเลยล่ะ อะไรนะปืนนี่ฆ่ามันไม่ได้เหรอ
You mean this thing will
ไม่
No.
ทำให้มันช้าได้เท่านั้นน่ะ
Well, how do you kill it?
แล้วจะฆ่ามันยังไงอ่ะ มันไม่ชอบไฟผม
They don't like fire.
I don't like fire.
ก็ไม่ชอบไฟเหมือนกันน่ะ
They fear it,
พวกมัน กลัว ไฟ
and it can kill them if you have to.
ถ้าจำเป็นผิวมันจะทำให้ เจ็บถ้าโดนไฟ
Skin is like, it's like
เหมือนกับรถ
tough armor,
ถังที่แข็งแกร่ง
unless you
จาก นั้นก็เผาเป็นผงผง
burn it off first.
คือเรายิงมันไม่ตายนะ นอกจากไฟอย่างเดียวเหรอ ผู้นายคน นี้เขามีไฟคนเดียวนะ
What, what are these things like?
คนอื่น ไม่มีจอร์จก็ไม่มี
I mean, are they just
คริสก็ไม่มี คนอื่นไม่มีเลยอ่ะ แล้วจะฆ่ามันได้ยัง ไง
figure out what they're gonna do?
โอเคนะคะ เดี๋ยวคีขอจบแค่นี้ ยังไงก็ฝากติดตาม ด้วยนะกดไลค์กดแชร์นะคะ
Adhere to some pattern, like any animal.
เนาะ เดี๋ยวเจอกัน part ที่ ยี่สิบ นะคะ part หน้าเนาะ
Or human.
เดี๋ยว ขอจบก่อนเนาะ
Like how? They've got schedules?
คิดถึง ยังไงก็ต้องเล่นให้จบเกมนี้ไม่ได้เลย
Well, they only hunt at night. Oh.
โอเคนะคะ เดี๋ยวคีขอจบแค่
Why?
part นี้ เจอกัน part หน้า สวัสดีค่ะ
The